สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันอังคารที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณเฉลิมพรและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีความเคลื่อนไหวเรื่องของการลงทุนแล้วก็เศรษฐกิจที่น่าสนใจมาฝากกันนะครับ พูดถึงตลาดหุ้นไทยเป็นนักลงทุนไทยอาจจะเหนื่อยหน่อยครับเพราะว่าดัชนีไม่ค่อยไปไหนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างเมื่อวานนี้เปิดตลาดมาบวกเนี่ยดัชนีก็พลิกกลับไปติดลบนะครับ
ค่ะ
ส่วนเช้าวันนี้เปิดตลาดมาจนถึงล่าสุด เซ็ต Index ติดลบอยู่เล็กน้อยนะครับลงไปดัชนีหลักๆไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์หรือว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เขาขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่ตลอดกาลได้อย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับก็อาจจะต้องอิจฉานักลงทุนชาวสหรัฐหรือว่าคนไทยที่ไปลงทุนอย่างต่างประเทศนะครับอย่างเมื่อวานนี้ครับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยบวกขึ้นมาได้สดใสมากทีเดียวครับขานรับกับข่าวว่าทางสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐตอนนี้เขาอนุมัติผ่านร่างนะครับในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้วยมูลค่าวงเงินมากกว่า
ค่ะ
หนึ่ง ล้านล้านเหรียญนะครับซึ่งก็เป็นข่าวดีที่ทำให้ทั้งดัชนีดาวโจนส์ก็ปรับตัวบวกขึ้นมาแล้วก็ เอส แอนด์ พี เจ็ดร้อย จุดนะครับนอกจากนี้ครับหลายคนก็ยังจับตามองไปที่ตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตซึ่งเป็นตัวเลขเศรษฐกิจตัวต่อไป ที่มีกำหนดการจะประกาศออกมาในสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวก็รอดูกันด้วยว่าตัวเลขจะเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐสดใสมากเช่นเดียวกันกับคริปโตเคอเรนซีนะครับอย่างเมื่อคืนนี้หลายท่านที่ติดตามข่าวก็น่าจะทราบกันไปบ้างแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นเหรียญบิตคอยน์นะครับหรือว่าอีเธอเรียมต่างก็ขึ้นมาทำจุดสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างบิตคอยน์ตอนนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญโดยประมาณต่อหนึ่งบิตคอยน์นะครับขึ้นมาทำจุดสูงสุดเช่นเดียวกับอีเธอเรียมนะครับตอนนี้อยู่ที่ใกล้ๆ สี่พันแปดร้อย เหรียญนะครับ CoinGecko นะครับเขาบอกว่าราคาบิตคอยน์เนี่ยถ้าย้อนกลับไปแค่ช่วงกลางปีที่ผ่านมาสักประมาณเดือนมิถุนายนเทียบกับปัจจุบันนี้นะครับทั้ง Bitcoin เองทั้ง Ethereum เองขึ้นมาแล้วกว่าเท่าตัวนะครับแล้วก็สร้างผลกำไรให้กับผู้ลงทุนอยู่ค่อนข้างมากทีเดียวนอกเหนือจากนั้นครับ บริษัทที่ชื่อว่า Revelio นะครับก็เป็นบริษัทให้บริการข้อมูลในตลาดการเงินตอนนี้เขาบอกว่าธนาคารใหญ่ๆทั้งหลายแหล่นะครับกำลังว่าจ้างผู้เชี่ยวชาญด้านสกุลเงินดิจิทัลเข้ามาทำงานด้วยเพื่อรับกับความต้องการใช้เหรียญต่างๆที่เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันกับบ้านเราเองนะครับก่อนหน้านี้เราได้ยินข่าว เอส ซี บี เอ็กซ์ เข้าซื้อ Bitkub ไปแล้วเนี่ยนะครับวันนี้ก็มีข่าวเพิ่มเติมครับว่าผู้ให้บริการบัตรเครดิตยักษ์ใหญ่อย่าง Mastercard นะครับตอนนี้เขากำลังจะรับชำระค่าบัตรเครดิตด้วยสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีแล้วนะครับโดยเขาไปจับมือกับผู้ให้บริการแพลตฟอร์มซื้อขายคริปโตเคอเรนซีของประเทศต่างๆอย่างประเทศไทย Mastercard ก็จะมาจอยกับ Bitkub นะครับในการใช้คริปโตเคอเรนซีอาจจะเป็นเหรียญหลักอย่าง Bitcoin บิตคอยน์แบบนี้นะครับหรือว่า Ethereum ในการจ่ายค่าบัตรเครดิตนะครับเดี๋ยวรอดูว่าในอนาคตนะครับจะมีคนใช้บริการมากน้อยแค่ไหนแต่ตอนนี้กำลังสะท้อนให้เห็นว่าความต้องการคริปโตเคอเรนซีในฐานะสกุลเงินหนึ่งเนี่ยนะครับกำลังเพิ่มมากขึ้นครับ
ใช่ค่ะนะคะจะเห็นได้ว่าช่วงที่ผ่านมานะคะทิศทางของราคานั้นพุ่งทะยานขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแต่ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันนะคะก่อนหน้านี้ประเมินว่าราคาที่ปรับตัวขึ้นมาอย่างเร่งตัวนี้เนี่ยนะคะอาจจะถูกบั่นทอนลงถ้าหากว่ามีเจ้าใหญ่ๆไปดูฟากฝั่งของสินทรัพย์อื่นๆกันบ้างค่ะที่มีราคาพุ่งทะยานเช่นเดียวกันอย่างทางด้านของทองคำนะคะเช้าวันนี้ในตลาดโซนเอเชียนั้นสามารถขึ้นไปแตะระดับสูงสุดในรอบสองเดือนตั้งแต่กันยายนที่ผ่านมาได้แล้วค่ะหลังจากที่คลายความกังวลเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางสหรัฐไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ อี ซี บี หรือแม้กระทั่งธนาคารกลางอังกฤษนะคะซึ่งต่างสามัคคีการระบุบอกว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็เลยส่งผลทำให้นักลงทุนเบาใจแต่อย่างไรก็ตามค่ะวันพุธนี้จะมีการเปิดเผยตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของฟากฝั่งสหรัฐอเมริกาที่นักลงทุนต้องติดตามนะคะเช้าวันนี้ราคาล่าสุดของทองคำนั้นลงมายืนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะไปดูกันต่อที่ราคาของน้ำมันกันบ้างนะคะซึ่งเป็นปัจจัยหนุนทำให้ทิศทางของตลาดหุ้นไทยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาในหุ้นกลุ่มพลังงานเช้าวันนี้ราคาน้ำมันก็ยังทรงตัวอยู่ในระดับที่เหนือ แปดสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้นะคะแถมมีข่าวเพิ่มเติมทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นระบุบอกว่าหลังจากที่ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นนี้มันจะเป็นแรงผลักดันทั้งเงินเฟ้อแล้วก็เป็นต้นทุนนะคะที่สูงมากยิ่งขึ้นกับทางด้านของการดำเนินงานของประเทศดังนั้น ภาพของการที่จะเตรียมการนะคะนำเอาน้ำมันสำรองในคลังยุทธศาสตร์ออกมาก็มีโอกาสความเป็นไปได้แต่ราคาน้ำมันนั้นกลับไปรับรู้ข่าวนะคะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมูลค่าหนึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐที่คาดการณ์กันว่าน่าจะช่วยผลักดันความต้องการใช้เพิ่มสูงขึ้นแล้วค่ะตลาดเอเชียเช้าวันนี้นะคะเวสเท็กซัสนั้นยืนอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดดอลลาร์เก้าสิบเจ็ดเซนต์ส่วนทางด้านของเบรนท์นั้นยืนอยู่ที่ แปดสิบสามดอลลาร์สี่สิบแปดเซนต์นะคะส่วนภาพรวมของการลงทุนในตลาดเอเชียค่ะเช้าวันนี้ก็บวกได้เล็กน้อยนะคะจีนต้องรอติดตามค่ะล่าสุดมีการเรียกประชุมนะคะบริษัทอสังหาริมทรัพย์ธนาคารพาณิชย์ของจีนเพื่อหารือเกี่ยวกับวิกฤตสภาพคล่องที่เกิดขึ้นในภาคอสังหาซึ่งก็ไปหารือกับทางด้านของไคซ่ากรุ๊ปซึ่งผิดนัดชำระหนี้ไปในช่วงที่ผ่านมาไม่นานนะคะในขณะที่แบงก์ต่างๆก็ไม่ว่าจะเป็น China Citic Bank China Construction Bank นะคะหรือว่าผิงอันแบงก์ก็เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับผมตลาดหุ้นอื่นๆในเอเชียหรือว่าในสหรัฐเนี่ยเขาสดใสตลาดหุ้นไทยเดี๋ยวรอดูกันครับว่านักวิเคราะห์เขาจะประเมินอย่างไรบ้างนะครับช่วงหน้ากลับมาคุยกับคุณประกิตจาก
ค่ะ อ่าค่ะ
Merchant Partner ครับ
เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณประกิตสิริวัฒนาเกตกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Merchant Partner ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ เห็นตลาดหุ้นต่างประเทศนี่เขาปรับตัวขึ้นมาบางตลาดไปทำ all time high หุ้นไทยมีลุ้นมากน้อยแค่ไหนครับพี่ปิง
เอ่อหุ้นไทยมีลุ้นนะครับแต่อาจจะไม่ค่อยได้เกี่ยวกับต่างประเทศเท่าไหร่
อืม
นะครับคือในแง่ของต่างประเทศแล้วอย่างเช่นสหรัฐเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมาถึงทางตัน
อืม
นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันข่าวดีมันจบแล้วนะครับ
ครับ
จบแล้วก็คือเรื่องของตัว Infrastructure Bill เนี่ยปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่คาดหมายออกมานะครับถัดไปก็คงเป็น
อืม
Build Back Better นะครับก็น่าจะออกมาที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า trillion นะครับ
ครับ
ทีนี้สองก้อนนี้รวมกันเนี่ยมันน้อยกว่ามันน้อยกว่าเป้าหมายเดิมที่ไบเดนเขาขออีกแต่สภาคองเกรสจะให้แค่นี้นะครับ
ครับ
เท่ากับว่านับจากนี้จะไม่มีข่าวดีแล้วนะฮะในตลาดหุ้นเพราะว่าล่าสุดเนี่ย Goldman Sachs เองเขาก็มีมุมมองที่ดีกับการเรื่องของธีม Reopen Restart ทั้งไทยและก็ในอาเซียนนะครับเขามองว่าปีหน้าเนี่ยมันจะเป็นปีที่ catch up ขึ้นมานั่นหมายความว่าปีหน้าเนี่ยอาเซียนมีโอกาสที่จะได้เห็นภาพของ อี พี เอส growth ที่ดีกว่า developed market
ครับ
อ่ะภาพก็คือแปลว่าตลาดหุ้นสหรัฐอาจจะถึงทางตันแต่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันน่าจะยังไปต่อได้ครับกับความคาดหวังเรื่องของ อี พี เอส growth ที่จะฟื้นตัว
อืม
ในปีหน้านะครับ
อืม ครับ
ค่ะ ถ้าเราประเมินในลักษณะแบบนี้ในช่วงจังหวะนี้ก็เป็นช่วงที่นักลงทุนสามารถทยอยสะสมได้ไหมคะ หรือว่ามีโอกาสที่ต้นทุนนั้นจะต่ำกว่านี้ได้อีกค่ะ
เอ่อถ้าให้ตอบแบบค่อนข้างเสียงเข้มหน่อยนะครับ
ค่ะ
ต้องตอบคุณแพนว่าทยอยไม่ได้ครับ
อ่า
อืม
ต้องเอาเลย
ต้องซื้อแล้ว
ต้องซื้อเลย
ต้องเอาเลย
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็คือเราเห็นได้ชัดว่าบาทเนี่ยนะครับมันมันเป็นไปอย่างที่คาดหมายนะครับเราน่าจะเคยคุยกันแล้วว่าเรามองว่าไตรมาสสี่อาจจะได้เห็น
<laughs> ค่ะ
game change ของบาทนะครับบาทตอน
ครับ
อืม
นี้แข็งค่าต่ำกว่าสามสิบสามบาทต่อดอลลาร์ซึ่งตอบไม่ได้หมายความว่ามันแข็งแล้วเราค่อยมาหาเหตุประกอบนะฮะแต่ว่าก็เลยบอกว่าการแข็งเนี่ยมันทำให้สอดคล้องกับที่ตั้งสมมติฐานไว้ว่าไตรมาสสี่เนี่ยควรต้องได้เห็นภาพของตัว
ค่ะ
ดุลบริการเนี่ยดีขึ้นนะครับดุลบริการที่ดีขึ้นเมื่อบวกกับตัว ดุลการค้านะครับที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เนี่ยดุลบัญชีเดินสะพัดควรที่จะต้องลดการขาดดุลลง
ครับ
นะครับ game change ตรงนี้น่าจะทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่บาทจะแข็งค่าได้นะครับบวกกับเรื่องของ
อืม
ยู เอส ดอลลาร์ที่มันมาถึงจุดกลับด้วยยูโรแข็งค่านะครับหยวนแข็งค่า เยนมีโอกาสที่จะกลับมาแข็งค่าได้ดอลลาร์อ่อนก็จะดีดีดีต่อบ้านเราที่จะแข็งได้แล้วล่าสุดเมื่อวาน
อืม ครับ
เริ่มเห็นเงินจากต่างชาติเข้ามาสั้นต่ำกว่าหนึ่งปีเนี่ยเมื่อวานเอามาพักเงินเนี่ยสูงถึง ห้าพัน ล้านบาทในคืนเดียว
ครับ
มันมันฟ้องชัดว่าเขามาแล้วนะครับแล้วก็
อืม
ภาพตรงนี้มันก็จะเห็นได้จากตอนนี้ Set ห้าสิบ outperform เมื่อเทียบกับหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับมันก็ทุกอย่างมันสอดคล้องกันไปหมดครับว่า
อืม
เขากลับมาแล้วนะดังนั้นถ้าจะเอาจริงๆเราผมว่าต้องเอาเลยนะครับแล้วก็เน้นไปที่หุ้นใหญ่ใน
ครับ
เซ็ต ห้าสิบ นะครับ
อืม คืออาจจะต้องโฟกัสไปที่หุ้นที่เป็นเป้าหมายของต่างชาติ แล้วก็อาจจะยังเกาะธีมเรื่องของการเปิดเมืองแบบนี้ต่อไปถูกไหมฮะ
ถูกต้องเลยครับคุณบอยครับก็คือเราเน้นไปที่ large cap ที่เป็น value play นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันก็อยู่ในกรอบหุ้นใหญ่ใน เซ็ต ห้าสิบ นั่นแหละกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับกลุ่มตัวค้าปลีกนะฮะกลุ่มขนส่งทางรางนะครับหรือกลุ่มอื่นๆนะฮะที่อยู่ในกรอบที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของ
อืม
Restart Reopen นะครับน่าสนใจนะครับ
ครับ อืม
ค่ะ ขอ top pick เอาไว้สักหน่อยค่ะสำหรับใครที่อยากจะช็อปในช่วงเวลานี้ค่ะ
ผมคิดว่า top pick แน่นอนเรากลุ่มแบงก์อยู่แล้วนะฮะที่ผ่านมาเราก็บูแบงก์นานๆนะฮะแล้วแบงก์ตอนนี้ถ้ามีอยู่ก็ดีใจด้วยถือต่อไปนะครับถัดมาที่เราต้องมองแล้วก็คือกลุ่มค้าปลีกนะครับเพราะตอน
ค่ะ
ครับ
นี้กิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจอ่ะมันฟื้นขึ้นมาชัดเจนมากดึงเดือนตุลาที่ผ่านมาเราได้เห็นว่าค้าปลีกหลายๆตัวมี same store sales growth ที่ดีนะฮะกลับมาฟื้นตัวเทียบเท่ากับไตรมาสสี่ปีที่แล้วนะครับดังนั้น earning ไตรมาสสี่ปีนี้ก็จะดีกว่าไตรมาสสามแน่นอนแล้วก็จะใกล้เคียงไตรมาสสี่ปีที่แล้วนะฮะแล้วปีหน้าเข้าสู่โหมดการฟื้นตัวเต็มกำลัง
อืม
เราจะได้เห็นภาพของการอัดเงินกระตุ้นเข้ามาเช่นยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับเรื่องเช่นเรื่องของคนละครึ่งทั้งหมดจะช่วยกลุ่มค้าปลีกได้ครับก็โฟกัสไปที่
ครับ อืม
ซี พี โอ ซี อาร์ ซี Home Pro นะครับ
ครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับคุณประกิตครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม ภาพการลงทุนในตลาดหุ้นไทย แล้วก็ emerging market อาจจะเริ่มสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าหากว่า develop market ต่างๆ อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาขึ้นมาจนเต็มที่แล้วเนี่ยเงินอาจจะไหลกลับมายังฝั่งของเอเชีย
อืม
แล้วก็ตลาดหุ้นไทยที่ปีหน้าแนวโน้มเศรษฐกิจดูจะสดใสมากกว่านี้นะครับ
ใช่ค่ะ เราก็ได้เห็นสัญญาณนะคะของการซื้อสุทธิเข้ามาเรื่อยๆ ในช่วงระยะเวลา สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาสำหรับตลาดหุ้นไทยด้วยนะคะ
ครับผม
วันนี้ก็มีหุ้นแนะนำมาฝากกันด้วยค่ะ ไปติดตามกันค่ะ
เริ่มต้นกันที่บล. เอ เอส แอล นะครับ วันนี้แนะนำหุ้น ซี พี เอ็น ครับ
เค ที บี เอส ที นะคะ มองไปที่ เจ มาร์ท ค่ะ
กรุงศรีครับแนะนำ เอ โอ ที กับ Home Pro ครับ
ส่วนทางด้านของ ไอรา นะคะ ให้ไว้ที่ติดล้อค่ะ
แล้วก็ปิดท้ายที่ Trinity นะครับ วันนี้แนะนำสองตัว ซี พี โอ กับ Mali ครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาประเมินทิศทางของเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่สี่หลังคลายโควิด สิบเก้า จะเป็นอย่างไร รวมฉายภาพเศรษฐกิจแวดวงตลาดเงินตลาดทุนไทยไปกับสัมมนาพิเศษ ในโอกาส สี่สิบ ปีวารสารการเงินธนาคาร Thailand's Next Move Looking Beyond โควิด สิบเก้า พบกับปาฐกถาพิเศษ Looking Beyond โควิด สิบเก้า โจทย์ที่ท้าทายของเศรษฐกิจไทยหลังยุคโควิด สิบเก้า โดยดรเศรษฐพุทธ สุทธิวาฒนฤพุทธ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย รวมด้วยผู้บริหารชั้นนำระดับประเทศในทุกภาคส่วน ในรูปแบบ Virtual Seminar วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป จัดโดยการเงินธนาคาร
ช่วงนี้นะครับเราจะไปประเมินกันต่อถึงภาพรวมของเศรษฐกิจไทยปีนี้ต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้านะครับรวมทั้งภาคอุตสาหกรรมต่างๆการบริหารของบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับให้เกียรติมาพูดคุยกันสวัสดีครับดรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณบอย คุณแพนครับ
ค่ะ ถ้าเราประเมินสถานการณ์นะคะ หลังจากที่มีนโยบายเปิดประเทศตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ เราประเมินถึงสัญญาณของนักท่องเที่ยวที่กลับเข้ามาในไทย และก็แนวโน้มการฟื้นตัวในภาคการท่องเที่ยวของไทยยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ดูตัวเลขแล้วเนี่ยก็น่าจะได้อย่างที่คาดกันนะครับ ก็คือตอนนี้เก้าเดือนเนี่ยได้ไป แปดหมื่นห้าพัน นะครับก่อนที่จะเปิดประเทศนะครับ
ครับ
คิดว่าทั้งปีน่าจะได้ไม่ต่ำกว่า สองแสน ครับ ก็เป็นตัวเลขที่เราคาดไว้ครับ
อืมครับส่วนปีหน้าเนี่ยผมว่าการประเมินยังค่อนข้างมีตัวเลขที่กว้างอยู่นะครับทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองปีหน้าเรื่องการท่องเที่ยวไทยยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ตัวเลขปีหน้าจะคาดการณ์ค่อนข้างยากมากครับ เพราะว่าเหตุการณ์ไม่นิ่ง แล้วก็มีปัจจัยอื่นๆ ไม่ใช่แค่โควิดอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ตอนนี้ในเบื้องต้นเนี่ยเราใช้ตัวเลขที่ค่อนข้าง conservative มากๆไว้ก่อนนะครับ เราใช้สองล้านครับสำหรับปีหน้าครับ
อืมครับแต่มีความเสี่ยงในฝั่งสูงมากกว่าพอจะลุ้นได้ถูกไหมฮะ
อืม
ใช่ครับ ว่าเป็นไปได้ครับว่าตัวเลขจะดีกว่านี้นะครับ หลายๆที่ก็ใช้ตัวเลขที่สูงกว่าเรานะครับ แต่นี้ประเด็นที่เรากังวลก็คือเรื่องราคาพลังงานนะครับ เรื่องการชะลอตัวของเศรษฐกิจต่างๆ ซึ่งอาจจะถูกกระทบจากประเด็นของราคาน้ำมันนะครับ แล้วก็เรื่องนโยบายเศรษฐกิจของจีนเองด้วยนะครับ เรื่องเหล่านี้ทำให้เรา ยังกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มของเศรษฐกิจโลกในปีหน้านิดหน่อยครับ
อืมนะคะ
อืมครับ
ปัจจัยต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะมีผลกระทบต่อกำลังซื้อด้วยนะคะ แต่สัญญาณอย่างหนึ่งที่เราเห็นนั่นก็คือการเร่งตัวของอัตราเงินเฟ้อ ซึ่งก็จะน่าจะไปช่วยนะคะทำให้หนึ่งในกลุ่มอุตสาหกรรมที่น่าจะได้รับผลดีนั่นก็คืออสังหาริมทรัพย์ เรามีการประเมินสำหรับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์หรือว่าอุตสาหกรรมดังกล่าวในไทยยังไงบ้างคะ
ใคือคงคงดีขึ้นจากการเปิดประเทศต่างแล้วก็ตัวไอ้ความเชื่อมั่นนะครับเพราะว่ามีการเปิดประเทศวัคซีนก็ฉีดได้เยอะนะครับเศรษฐกิจโลกก็มา มาตรการอย่างที่ธปท.งานเรื่องเงินเฟ้อขึ้นมา มาตรการอย่างที่ หาได้นะครับเราคาดว่าตัวสินเชื่อที่อยู่อาศัยเนี่ย มีกรอบที่สูงขยับสูงขึ้นกว่าที่เราเคยประเมินไว้นิดหน่อยนะครับแต่เดิมเราจะคาดไว้ประมาณ สี่จุดสอง ถึง สี่จุดห้า ตัว loan growth ของตัว property ครับตัว mortgage นะครับ
ครับ
ตอนนี้เราปรับขึ้นไป สี่จุดแปด ถึง ห้าจุดสอง ก็คือขึ้นมาอีกนิดนึงครับแต่ว่า
อืม
ก็ต้องยังโน้ตไว้ว่ายังมีความกังวลเรื่องกำลังซื้ออยู่ไอ้กำลังซื้อของครัวเรือนตรงนี้ก็ยังถูกกระทบเรื่องการมีงานทำก็ยังต้องติดตามด้วยเรื่องเงินเฟ้ออันนี้ก็ยัง
ครับ
ก็ยังต้องติดตามอยู่แต่ตลาดอสังหาเป็นตลาดที่ถ้า segment ดีๆแล้วก็ location ดีก็น่าจะไปได้ครับ
ครับ ถ้าชั่งน้ำหนักโดยรวมแล้วเรามองปีหน้าเศรษฐกิจไทยมีโอกาสสดใสได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับในเบื้องต้นนะครับอันนี้เป็นประมาณการเบื้องต้นก็คือเราคาดไว้ที่ สามจุดเจ็ด นะครับปีหน้าดีกว่าปีนี้ซึ่งเรามองไว้ที่ ศูนย์จุดสอง นะครับแล้วก็แรงผลักดันหลักก็คือทุกๆอย่างจะ ทยอยกลับมาเป็นปกตินะครับอาจจะต้องโน้ตไว้ว่าตัวรายจ่ายรัฐบาลของงบประมาณของรัฐบาลเนี่ยเขาต้องรัดเข็มขัดมากขึ้นนะครับประเด็นของการตัดวงเงินรายจ่ายปีหกห้านะครับส่วนเรื่องดอกเบี้ยแน่นอนว่ามีแต่จะรอจังหวะที่จะปรับขึ้นตามดอกเบี้ยในต่างประเทศนะครับดอกเบี้ยในกนง.คงจะยืนนะครับแต่ว่าหมายถึงนโยบายการเงินการคลังก็คงไม่มีการผ่อนคลายเพิ่มเติมครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
สัญญาณส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะที่เราอาจจะมองต่อกันไปนั่นก็คือทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะเช้าวันนี้ขยับแข็งค่าในรอบสามสัปดาห์ที่ผ่านมามันพอจะเป็นตัวบ่งบอกถึงทิศทางเศรษฐกิจไทยได้อย่างไรบ้างคะ
ผมว่าเป็นเป็นปรากฏการณ์ระยะสั้นนะครับอันนี้อาจจะมีตัวฟันโฟเข้ามานะครับแล้วก็สิ่งที่เฟดพูดไว้เรื่องการค่อยๆลดการทำ
อ๋อค่ะ
คิว อี ก็ตลาดรับรู้ไปแล้วนะครับฉะนั้นไอ้ข่าวกังวลต่างๆเนี่ยมันผ่านไปแล้วผมว่าอันนี้อาจจะเป็นแค่การแกว่งตัวช่วงหนึ่งนะครับในความเห็นส่วนตัวผมคิดว่าในช่วงข้างหน้าถ้าเศรษฐกิจสหรัฐกลับมาดีขึ้นตามลำดับนะครับแล้วก็เฟด
ครับ
ลด คิว อี ลงไปเรื่อยๆถึงจุดที่เขาถูกคาดการณ์ว่าจะต้องขึ้นดอกเบี้ยผมว่าดอลลาร์ก็กลับมามีแรงหนุนได้อีกรอบหนึ่งครับ
ครับ งั้นขออนุญาตสรุปสั้นๆครับ ถ้าให้ระมัดระวังให้คนติดตามความเสี่ยงไว้เรามองเรื่องไหนเป็นหลักครับ
เรื่องที่สำคัญที่สุดคงเป็นเรื่องน้ำมันนะครับเรื่องเงินเฟ้อครับ
อืม
นะครับเรื่องนี้ราคาน้ำมันอาจจะไม่ได้สูงเท่ากับช่วงหลายๆสัปดาห์ก่อนแต่ว่ายังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับเงินเฟ้อที่เราเห็นก็สูงกว่าที่คาดของตลาดนะครับ
ครับ อืม
ประเด็นนี้ยังต้องเป็นประเด็นติดตามถัดไปก็คงยังเป็นเรื่องโควิดอยู่นะครับแม้ว่า ตัวเลขการแพร่ระบาดจะน้อยลงแล้วก็เรื่องที่สามคงเป็นเรื่องจังหวะการ ปรับนโยบายการเงินของเฟดครับ
ครับผม
ค่ะได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับดรครับ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ปีนี้ลุ้นกันเรื่องของภาคการท่องเที่ยวว่าจะส่งแรงบวกต่อเนื่องไปยังปีหน้าได้หรือเปล่านะครับภาพรวมต่างๆยังถือว่าค่อนข้างดีแต่ก็มีความเสี่ยงก็คือเรื่องของราคาน้ำมันที่เราอาจจะยังคงต้องจับตาว่าจะทรงตัวในระดับสูงแบบนี้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ
อืม ใช่ค่ะ เป็นทิศทางของอัตราเงินเฟ้อที่ทั่วโลกนั้นต่างกังวลใจนะคะ แล้วก็น่าจะมีผลต่อทิศทางของนโยบายการเงินของเราในระยะถัดไปด้วย เดี๋ยววันพรุ่งนี้ติดตามค่ะ การประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินของไทยด้วยนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกัน แล้วก็ประเมินสถานการณ์การในเช้าวันนี้ค่ะ พรุ่งนี้ สิบโมงห้านาทีกลับมาพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ